สวัสดีครับ มาสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับลิเวอร์พูลเดินเครื่องเจรจาแย่งตัวเอกิติเก้เสริมพร้อมปะทะนิวคาสเซิลเต็มสูบ ลิเวอร์พูลเริ่มขยับแล้วครับ โดยล่าสุดได้มีการติดต่อกับสโมสรไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวฮูโกเอกิติเก้กองหน้าดาวรุ่งฟอร์มแรงที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลเคยยื่นข้อเสนอราว 75 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวหัวหอกวัย 23 ปีรายนี้ แต่โดนปฏิเสธทันควันโดยแฟรงก์เฟิร์ต ล่าสุดลิเวอร์พูลเองก็ได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นเพื่อทาบทามเช่นกัน หลังวางเป้าหมายเสริมแกร่งแนวรุกในตำแหน่งกองหน้าหมายเลข9ที่กำลังขาดแคลนอย่างหนัก ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นในขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าล่าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิลเช่นกัน โดยมีรายงานว่าทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดพร้อมจ่ายสูงถึง 120 ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลดาวยิงทีมชาติสวีเดนรายนี้ ถึงแม้นิวคาสเซิลจะยืนกรานว่าไม่ขายอีซักแต่การที่พวกเขาพยายามคว้าตัวเอกิติเก้ให้ได้ เป็นครั้งที่ 3 นับตั้งแต่ปี 2022 ก็บ่งบอกถึงการเตรียมแผนสำรองไว้ล่วงหน้า และอาจทำให้ดีลนี้มีความซับซ้อนมากขึ้น เอกิติเก้คือใคร ทำไมหลายทีมถึงอยากได้ กองหน้าร่างยักษ์สูงถึง 190 เซนติเมตรรายนี้มีสปีดที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อและแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศ เป็นดาวยิงเบอร์ต้นๆของบุนเดสลีกาโดยฤดูกาลที่ผ่านมาเขาทำได้ 22 ประตูและ 12 แอสซิสต์จาก 48 นัดรวมทุกรายการ พาแฟรงก์เฟิร์ตจบอันดับ 3 และคว้าตั๋วลุยแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรกจากผลงานในลีก เขาถูกซื้อขาดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วในราคาแค่ 17.5 ล้านยูโร และกลายเป็นกำลังหลักทันที โดยผลงานเทียบชั้นอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างมามูชที่ตอนนี้อยู่กับแมนซิตี้แล้ว ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลหรือนิวคาสเซิลที่อยากได้เอกิติเก้เพราะก่อนหน้านี้ทั้งแมนยูไนเต็ดและเชลซีต่างก็เคยสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแต่สุดท้ายเชลซีเลือกเซ็นเจาเปโดและเลียมดีแลบไปก่อน เอกิติเก้เหมาะกับลิเวอร์พูลหรือไม่ แม้แฟนหงแดงจะเฝ้าฝันถึงดีลของอีซักมาทั้งซัมเมอร์ แต่เมื่อทีมต้นสังกัดอย่างนิวคาสเซิลไม่ขยับตัว เอกิติเก้จึงกลายเป็นทางเลือกอันดับหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นักเตะวัย 23 ปีรายนี้อยู่ในโปรไฟล์ที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบที่สุด เล่นทีมชุดใหญ่แล้ว พิสูจน์ตัวเองในลีกใหญ่ได้ และยังมีศักยภาพพัฒนาอีกมาก เอกิติเก้เป็นกองหน้าที่ทั้งสูง เร็ว มีเทคนิค และเล่นได้หลากหลาย เขาสามารถยืนเป็นหน้าเป้า หรือทำหน้าที่ลากบอลทะลุช่องในเกมสวนกลับให้แนวรุกอย่างซาร่าหรือฟลอเรียนเวียตส์ได้อย่างลงตัว ด้วยความสามารถเฉพาะตัวทั้งลูกยิงคม การเคลื่อนที่ฉลาด และการเลี้ยงบอลที่ว่องไวลิเวอร์พูลจึงมองว่าเขาคือของปั้นที่สามารถกลายเป็นกองหน้าระดับโลกได้ในอนาคต ลิเวอร์พูลกำลังเดินหมากหลายแนวทางในการแก้ปัญหาแดนหน้า โดยที่อนาคตของทั้งดาร์วินนูนเยสและหลุยส์ดีอาร์สยังไม่แน่นอน ท่ามกลางข่าวว่าดีอาร์สอยากย้ายและนูนเยสมีข้อเสนอจากนาโปลีและทีมจากซาอุ หากดีลอิซักล้มเหลว เอกิติเก้คือเป้าหมายที่ชัดเจน และหากลิเวอร์พูลสามารถปาดหน้าเซ็นเขาจากนิวคาสเซิลได้สำเร็จ นั่นจะไม่ใช่แค่การเสริมทัพธรรมดา แต่คือหมากเกมใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นถึงความทะเยอทะยานแบบไม่มีข้อจำกัดของหงส์แดงในยุคใหม่ภายใต้การนำของอาร์เน่สล็อตนะครับ ศึกชิงตัวอิซักและเอกิติเก้คือบททดสอบศักดิ์ศรีแห่งความทะเยอทะยานของนิวคาสเซิล สำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดช่วงเวลานี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะนี่คือบทพิสูจน์ว่าพวกเขาพร้อมจะก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำของโลกอย่างแท้จริงหรือไม่ ท่ามกลางกระแสข่าวการพยายามกระชากตัวอเล็กซานเดอร์อิซักไปร่วมทัพลิเวอร์พูลผู้บริหารของทีมรู้ดีว่าวันนี้จะมาถึง วันที่สโมสรต้องเผชิญหน้ากับแรงดึงดูดจากบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ที่หมายตาสตาร์ของพวกเขาไว้ หากพวกเขาต้องการก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งอย่างที่ยาซีอัลรูมายัน ประธานสโมสรและผู้แทนของกองทุน PIF ซึ่งถือหุ้นใหญ่นิวคาสเซิลถึง 85% เคยประกาศไว้ พวกเขาต้องยืนหยัดให้ได้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ แม้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานิวคาสเซิลจะยืนกรานชัดเจนว่าอิซักไม่ขาย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดจากดาร์เรน อิลส์ CEO ที่เพิ่งลาออก หรือเอ็ดดี้ฮาวกุนซือที่ยืนยันว่าเขาคือผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของทีม แต่เมื่อมีรายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมจ่าย 120 ล้านปอนด์มาทดสอบความหนักแน่นของคำพูดนั้น ความจริงจังของนิวคาสเซิลจึงกำลังถูกท้าทายแบบเต็มรูปแบบ ยิ่งเมื่อมีข่าวว่าฮูโกเอกิติเก้กำลังจะย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัวราว 65 ล้านปอนด์พร้อมถูกจับคู่ล่าตาข่ายกับอิซักในแผนการใหม่ของทีม เพื่อเตรียมสู้ศึก UCL ฤดูกาลหน้า นั่นยิ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขากำลังจะยกระดับทีมครั้งใหญ่ แต่ทันใดนั้นลิเวอร์พูลก็โผล่มาทดสอบความหนักแน่นของแผนนั้น ด้วยความสนใจที่พร้อมทุ่มมหาศาล ณ ตอนนี้นิวคาสเซิลยังคงยืนกรานไม่ขายแบบแข็งแกร่ง พวกเขาไม่จำเป็นต้องขายเพื่อเลี่ยงกฎ PSR เหมือนเมื่อปีก่อน และประธานสโมสรเองก็หลงใหลในฝีเท้าของอิซักอย่างมาก อย่างไรก็ตาม หากอิซักเริ่มสนใจย้าย หรือถึงขั้นร้องขอการย้ายทีม นั่นจะเป็นบททดสอบอีกระดับหนึ่งของนิวคาสเซิลและอาจสั่นคลอนโครงการพัฒนาทีมระยะยาวทันที แม้การขายอิซักตอนนี้จะทำให้พวกเขาได้กำไรมหาศาล และสามารถนำเงินไปเสริมทีมต่อได้อีกมาก รวมถึงการได้ตัวเอกิติเก้มาทดแทนในระยะยาว แต่ความเสียหายด้านภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นจะหนักหนาสาหัส เพราะในช่วงเวลาเดียวกัน หากพวกเขาเสียทั้งเป้าหมายหลักอย่างเอกิติเก้ให้กับลิเวอร์พูลและปล่อยอีซักออกจากทีม ความพยายามยกระดับสโมสรในช่วง 4 ปีหลังจะถูกตั้งคำถามทันที ไม่ใช่แค่เรื่องคุณภาพของนักเตะหรือความสามารถในการทำประตูเท่านั้นที่จะหายไป แต่ความเชื่อมั่นของแฟนบอล สปอนเซอร์ และแม้แต่นักเตะคนอื่นๆในทีมก็อาจเริ่มสั่นคลอน หากจะมองในแง่ธุรกิจ บางคนอาจบอกว่าขายอีซักในอีก 12 เดือนข้างหน้าเมื่อสัญญาเหลือ 2 ปี อาจได้ราคาดีเหมือนกัน และลดแรงกดดันลง แต่การปล่อยออกตอนนี้อาจสร้างรอยร้าวขนาดใหญ่ให้โครงการระยะยาว นี่จึงไม่ใช่แค่ดีลการซื้อขายนักเตะ แต่มันคือบททดสอบความทะเยอทะยาน และศักดิ์ศรีของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ บาเยิร์นรุกหนักดิอาซเปิดไฟเขียวคุยตรงกอมปานีลิเวอร์พูลยังยืนกรานไม่ขาย สถานการณ์ของลุยส์ดิอาซแนวรุกตัวเก่งของลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่จุดเดือดแล้วนะครับ หลังล่าสุดมีรายงานว่าดาวเตะโคลอมเบีย ได้มีการพูดคุยโดยตรงผ่านวิดีโอคอลกับแวงซองกอมปานี ผู้จัดการทีมคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกเพื่อหารือเรื่องการย้ายทีม แม้บาร์เซโลนาจะยังยกให้ดิอาซเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งหลังพลาดดีลนิโก้วิลเลียมส์ไปให้แอตเลติกบิลเบาแต่ฝั่งเสือใต้กลับเป็นทีมที่เดินเกมจริงจังและใกล้เคียงความเป็นไปได้มากกว่าณเวลานี้ กอมปานีลงมือเองหวังกล่อมดิอาซร่วมทัพบาเยิร์น จากรายงานของบิลระบุว่าดิอาซได้ตอบรับพูดคุยผ่านวิดีโอคอลกับกอมปานี ซึ่งการพูดคุยเป็นไปในทางที่ดี และถือเป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้บาเยิร์นยื่นข้อเสนอมาแล้วถึง 2 รอบ โดยเปิดไฟเขียวให้บาเยิร์นเดินหน้าคุยกับลิเวอร์พูลได้ทันทีหากสามารถตกลงค่าตัวกันได้ แต่ลิเวอร์พูลยังไม่เปลี่ยนใจ อย่างไรก็ตามหงส์แดงยังคงยืนกรานหนักแน่นว่าดิอาซไม่ใช่นักเตะที่มีไว้ขาย โดยก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาเคยโดนปฏิเสธมาแล้วในเดือนมิถุนายน ส่วนบาเยิร์นเองก็เพิ่งถูกปฏิเสธข้อเสนอรอบ 2 ที่มูลค่า 67.5 ล้านยูโร ล่าสุดมีรายงานว่าบาเยิร์นเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่ มูลค่ากว่า 70 ล้านยูโรพร้อม add-on เพิ่มเติม เพื่อพยายามปิดดีลให้ได้ ภายในซัมเมอร์นี้ โรมาโนยันดีอาซยังเปิดรับโอกาสย้ายทีม ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวตลาดซื้อขายชื่อดังยืนยันว่าดีอาซยังเปิดกว้างต่อโอกาสย้ายทีม ขณะที่บาร์เซโลนาเองก็ยังคงไม่ยอมแพ้ เตรียมเดินหน้าทาบทามรอบใหม่เช่นกัน ปัจจัยหนึ่งที่อาจทำให้ลิเวอร์พูลยอมพิจารณาคือการเดินหน้าเจรจาคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อีซักจากนิวคาสเซิลซึ่งหากดีลนี้สำเร็จจะเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกมากขึ้น และอาจทำให้การขายดีอาซดูมีเหตุผลมากขึ้นในแง่โครงสร้างทีม บาร์ซ่ามองหาทางเลือกอื่นเผื่อพลาดเป้า แม้จะยังไม่ถอดใจเต็มที่ แต่สื่อในสเปนรายงานว่าบาร์ซ่าเริ่มพิจารณาตัวเลือกอื่นไว้บ้างแล้ว โดยมีชื่อของมาคัส แรชฟอร์ดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงหลัง นอกจากนี้ยังมีชื่อของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู ไบรอัน ซาราโกซา และอันโตนิโอ นูซาที่อยู่ในลิสต์ตัวเลือกเสริมริมเส้นด้วย อนาคตของหลุยส์ ดิอาซยังไม่ชัดเจนในเวลานี้นะครับ แม้เขาจะยังมีสัญญากับลิเวอร์พูลอีก 2 ปี แต่การเปิดใจคุยตรงกับกอมปานี และท่าทีเดินหน้าของบาเยิร์นแสดงให้เห็นชัดว่าเกมนี้ยังไม่จบง่ายๆ อาร์เซนอลจ่อปาดลิเวอร์พูลจ่อปิดดีลคว้าดาวยิงวัย 17 ซอฟอร์ดหงส์ต้องรีบแล้วนะครับลิเวอร์พูลกำลังเผชิญศึกหนักในการล่าตัวหนึ่งในเป้าหมายสำคัญช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อมีรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังเข้าใกล้การคว้าลายเซ็นของวิลไรท์กองหน้าดาวรุ่งจากซอฟอร์ซิตี้ไปครอง จากรายงานของเดฟโอซีคอบยืนยันว่าปืนใหญ่ ได้เดินหน้าเจรจาอย่างจริงจังในช่วง 72 ชั่วโมงที่ผ่านมา และกำลังจะบรรลุข้อตกลงกับต้นสังกัดของนักเตะ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลดูจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในการคว้าตัวเจ้าหนูวัย 17 ปีรายนี้ โดยเมื่อเดือนที่ผ่านมามีรายงานว่าพวกเขาได้ยื่นข้อเสนอไปแล้ว และต้องการคว้าตัวเข้าสู่แอนฟิลด์เพื่อเสริมอนาคตระยะยาว อย่างไรก็ตามสถานการณ์พลิกผันเมื่อฟอร์มอันร้อนแรงของไรท์ที่ซัดไป 4 ประตูจาก 3 นัดให้กับซอฟฟอร์ดทำให้หลายสโมสรระดับท็อปของอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และเลสเตอร์ซิตี้หันมาให้ความสนใจเช่นกัน ฟอร์มโดดเด่น สถิติยิงทะลุ 40 ประตู ไรท์สร้างชื่อจากการทำประตูได้มากกว่า 40 ลูกให้กับทีมเยาวชน และชุดสำรองของซอฟฟอร์ซิตี้และยังเคยเปิดตัวในศึก FA คัพตั้งแต่อายุเพียง 16 ปี โดยลงสนามเจอกับแมนซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลที่ตามดูฟอร์มเขามานาน จึงไม่รอช้าในการยื่นข้อเสนอ โดยมีรายงานว่าแพ็กเกจของดีลนี้ อาจทำให้ซอฟฟอร์ดรับรายได้รวมกว่า 500,000 ปอนด์ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับนักเตะเยาวชน หากไม่มีอะไรผิดพลาด ดีลนี้อาจปิดได้ภายในไม่กี่วันข้างหน้า และหากลิเวอร์พูลยังต้องการคว้าตัวแข้งวัย 17 ปีรายนี้จริง พวกเขาจำเป็นต้องเร่งเครื่องโดยด่วน เพราะตอนนี้อาร์เซนอลขึ้นนำในดีลแบบชัดเจนนะครับ แม้ลิเวอร์พูลจะเพิ่งเสริมทัพแบบสะเทือนตลาดด้วยการคว้าฟลอเรียนเวียตมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสถิติอังกฤษ แต่พวกเขายังต้องการวางรากฐานระยะยาว และดีลของวิลไรท์คือหนึ่งในนั้น อย่างไรก็ตาม ในตลาดที่แข่งกันสูงแบบนี้ การช้าเพียงก้าวเดียวอาจหมายถึงการพลาดเป้าหมายสำคัญไปเลยก็ได้ และนี่คือบททดสอบของลิเวอร์พูลอีกครั้งในเส้นทางการเสริมแกร่งอนาคตนะครับ ยุคใหม่ของลิเวอร์พูลดีลอีซักสะท้อนแนวทางเสริมทัพยุคกล้าใช้กล้าเปลี่ยนลิเวอร์พูลกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าตัวเองอีกครั้งในตลาดนักเตะ เมื่อมีรายงานว่าพวกเขาได้ติดต่อกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับดีลคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงตัวเก่งของสาลิกาดง นี่ไม่ใช่การขยับแบบขาดสติหรือซื้อเพราะจำเป็นระยะสั้น แต่คือการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าหงส์แดงกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่การลงทุนแบบเจาะจง และระดับพรีเมียม กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของสโมสร หลังจากที่เพิ่งทุบสถิติสโมสรด้วยดีลฟลอเรียนเวียสมิดฟิลด์อัจฉริยะจากเลเวอร์คูเซนตอนนี้ลิเวอร์พูลพร้อมจะทำลายสถิตินั้นอีกครั้งด้วยข้อเสนอราว 120 ล้านปอนด์เพื่อล่าตัวอีซักมาเติมเต็มตำแหน่งหมายเลข 9 จากความแม่นยำสู่ความกล้าเสี่ยง ลิเวอร์พูลภายใต้การนำของ FSG เคยถูกยกให้เป็นต้นแบบด้านการใช้ข้อมูลเสริมทัพอย่างชาญฉลาด การมองหานักเตะที่มีศักยภาพมากกว่าซูเปอร์สตาร์ ซาลาห์ มาเน่ ฟิมิโน โรเบอร์สัน และฟานไดค์ต่างเข้ามาด้วยค่าตัวที่เหมาะสม ก่อนจะถูกปลุกปั้นจนกลายเป็นระดับโลก แต่ลิเวอร์พูลยุคหลังเยอร์เกนคล็อปกำลังเปลี่ยนวิธีคิด การแต่งตั้งริชาร์ดฮิวส์เป็นผู้อำนวยการกีฬาและการกลับมาของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์คือจุดเริ่มต้นของยุคเสริมทัพเชิงรุกอย่างแท้จริง อีซักเตะที่ใช่และตรงเวลา อเล็กซานเดอร์ อีซักคือกองหน้าที่มีครบทั้งเทคนิคความเร็ว การจบสกอร์ และสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก เขาไม่ใช่แค่ตัวแทนของนูนเยส แต่เป็นตัวจบที่มีความเฉียบ และเหมาะกับระบบของอาร์เนสล็อตอย่างลงตัว ต่างจากนูนเยสที่มีพลังแต่ขาดความคงเส้นคงวา อีซักคือคำตอบที่พร้อมใช้ และมีศักยภาพเป็นหัวหอกตัวหลักของทีมได้อีกนานหลายปี
ไม่ใช่การ reboot แต่คือการเสริมแกร่ง เมื่อมองรวมกับการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นเวียตส์เฟรมปง เคอร์เคส หรือมามาดาชวิลี่ จะเห็นว่านี่ไม่ใช่การสร้างใหม่จากศูนย์ แต่เป็นการอัปเกรดทีมแชมป์เพื่อให้ยืนระยะยาวในอังกฤษและยุโรป หากดีลอีซักลุล่วง เขาจะไม่ใช่แค่จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย แต่คือตัวชูโรงของยุคใหม่ที่ลิเวอร์พูลต้องการครองความยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่อง เขียนกฎการเงินใหม่ด้วยความมุ่งมั่น ตลอดทศวรรษที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมักยึดหลักการเงินยั่งยืน มีการคุมรายจ่าย รายรับอย่างรัดกุม และไม่ทุ่มซื้อเกินตัว แต่ตอนนี้พวกเขากำลังปรับโมเดลสู่การลงทุนที่กล้าขึ้นและตรงเป้าหมายมากขึ้น ดีลเวียตส์ที่มีมูลค่ารวมมากกว่า 100 ล้านปอนด์คือจุดเริ่ม และการล่าตัวอีซักอาจพุ่งทะลุไปถึง 130 ล้านปอนด์กลายเป็นการใช้เงินแบบมีกลยุทธ์ ไม่ใช่เพื่อการตลาด แต่เพื่อศักยภาพในสนามล้วนๆ ตอบโจทย์ความคาดหวังของแฟนบอล หลังจากแฟนบอลถูกขอให้อดทนมาโดยตลอด โดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนผ่านยุคคล็อปตอนนี้สโมสรกำลังส่งสารชัดเจนว่าเราพร้อมท้าทายทุกทีม ในวันที่คู่แข่งอย่างแมนซิตี้ อาร์เซนอล เชลซีลงทุนไม่หยุด ลิเวอร์พูลก็ไม่ยอมยืนดูเฉยอีกต่อไป และนั่นทำให้แฟนบอลรู้สึกตื่นเต้นและมั่นใจว่าสโมสรที่พวกเขารักกำลังเดินหน้าอย่างทะเยอทะยาน สู่ยุคใหม่ที่ไม่ยืนเฉยอีกต่อไป แม้ท้ายที่สุดดีลอีซักอาจไม่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ชัดเจนคือลิเวอร์พูลก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของความกล้า ไม่ใช่ความกล้าระห่ำแต่คือความกล้าอย่างมีแบบแผนที่วางอยู่บนฐานแห่งสติปัญญา และความเข้าใจในจังหวะเวลาที่เหมาะสม ทีมที่เคยพึ่งแต่ความคุ้มค่า ตอนนี้พร้อมจะจ่ายเพื่อความสำเร็จ และหากทิศทางนี้เดินต่ออย่างถูกทางลิเวอร์พูลอาจไม่ได้แค่รักษาความยิ่งใหญ่ แต่อาจยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ก็เป็นได้นะครับ แมนยูไนเต็ดมีสะเทือน โค้ชดาวรุ่งเตรียมโยกลิเวอร์พูลร่วมปั้นแข้งเยาวชนยุคใหม่ลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าปรับโฉมครั้งใหญ่เบื้องหลังทีมชุดใหญ่และอะคาเดมีอย่างต่อเนื่องในซัมเมอร์นี้ ภายใต้การคุมทัพของอาร์เน่สล็อตกุนซือดัชที่เพิ่งพาหงส์แดงคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 20 ได้สำเร็จตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่รับตำแหน่ง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีเพียงในสนามเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงทีมงานโค้ชระดับเยาวชน และล่าสุดก็มีชื่อที่น่าสนใจโผล่เข้ามาไซมอนไวส์โค้ชจากอะคาเดมีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ใกล้จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วในตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีม U18 จากรายงานของ The Athletic ระบุว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับไวส์คืบหน้าไปมาก และหากไม่มีอะไรผิดพลาดเจ้าตัวจะเข้ามารับหน้าที่ต่อจากมาร์คบริดจ์วิลกินสันที่ก้าวลงจากตำแหน่งหลังอยู่กับทีมมา 10 ปีเต็ม บริดจ์วิลกินสันกล่าวอำลาผ่านแถลงการณ์ว่า มันแทบไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเวลาผ่านมา 10 ปีแล้วที่ผมอยู่ที่ลิเวอร์พูลถึงเวลาแล้วที่ผมจะก้าวไปสู่ความท้าทายใหม่ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมกับการพัฒนาแข้งเยาวชน ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตพวกเขา ไวส์วัย 40 ปี เข้าร่วมทีมอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วในฐานะโค้ชทีม U14 ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ของซัฟฟอร์ดซิตี้และเคยทำงานกับฟลีตวูดทาวน์ยาวนานถึง 6 ปี โดยเริ่มต้นจากโค้ชเยาวชนจนขยับขึ้นมาเป็นทีมงานชุดใหญ่ พร้อมประสบการณ์คุมทีมแบบชั่วคราวทั้ง 2 สโมสร แม้เส้นทางนักเตะของเขาจะถูกตัดจบด้วยอาการบาดเจ็บ แต่ไวส์เคยเล่นให้ทีมอย่างแบล็กพูลแมคเคลสฟิลด์ดันเฟิร์มลิน และบาโรในช่วงก่อนแขวนสตั๊ด การมาของไวจะทำให้เขาได้ร่วมงานกับแอนโทนีไรอันโค้ชประจำอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากทีม U15 ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชทีม U18 นอกจากทีมเยาวชนแล้ว ทีมชุดใหญ่ก็มีการเสริมทีมงานเช่นกัน โดยลิเวอร์พูลได้แต่งตั้งโจวานี่ ฟานบรงฮอสเข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมกับคอลินสจวตโค้ชผู้รักษาประตูจากเรนเจอร์สและการกลับมาของซาบี้วาเลโรในบทบาทหัวหน้าผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตู หลังจากแยกทางกับฟาเบียนออตเต้และคลาวดิโอทัฟฟาเรล การปรับโครงสร้างครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความจริงจังของลิเวอร์พูลในยุคใหม่ ภายใต้สล็อตที่ไม่ได้มองแค่ความสำเร็จเฉพาะหน้าเท่านั้น แต่ยังวางรากฐานระยะยาวในทุกมิติ ไม่เว้นแม้แต่โครงสร้างการพัฒนาแข้งเยาวชน ที่จะเป็นอนาคตของสโมสรในวันข้างหน้าแน่นอนนะครับ เรือใบเสริมแกร่งเบื้องหลัง แมนซิตี้ประกาศตั้งโคโลตูเล่ อดีตแข้งหงแดง นั่งผู้ช่วยกุนซือถาวร แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัยซ้อน ประกาศแต่งตั้งโคโลตูเล่ อดีตปราการหลังชื่อดังของทั้งอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและซิตี้เอง เข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ช่วยโค้ชทีมชุดใหญ่ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ การแต่งตั้งครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปรับโฉมทีมงานเบื้องหลังในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ 2 ผู้ช่วยคนสำคัญอย่างฮวนมาลีโยและอินิโยโดมิงเกสหมดสัญญากับสโมสรและโบกมือลาไปเป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้เรือใบสีฟ้าได้ดึงตัวเป๊ปไลเดอร์ส อดีตมือขวาคนสนิทของเจอร์เกนคล็อปที่อยู่กับลิเวอร์พูลมานานเกือบ 10 ปี รวมถึงเจมส์เฟรนช์นักวิเคราะห์คู่แข่งของหงส์แดงมานานกว่า 12 ปี เข้ามาเสริมทีมงานชุดใหญ่ ล่าสุดเป็นคิวของโคโลตูเล่ที่กลับมาสู่อ้อมอกแมนซิตี้อีกครั้ง หลังจากเคยมีบทบาทเป็นโค้ชทีมชุด U18 ของสโมสรเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยร่วมมือกับโอลิเวอร์รีสพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก U18 โซนเหนือ และเข้าชิงระดับประเทศก่อนพ่ายให้กับแอสตันวิลล่า ตูเร่เคยช่วยซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในยุคของโรแบร์โตมันชินีและยังเป็นสมาชิกชุดไร้พ่ายของอาร์เซนอลรวมถึงค้าแข่งกับลิเวอร์พูลช่วงปลายอาชีพก่อนผันตัวเป็นโค้ชเต็มตัว
ฮูโกวีอาน่าผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรกล่าวถึงการแต่งตั้งว่า เรารู้สึกยินดีอย่างมากที่ได้โคโลมาร่วมงานแบบถาวรกับทีมชุดใหญ่ เขาไม่เพียงแต่นำเอาประสบการณ์ระดับสูงในวงการฟุตบอลมาช่วยทีม แต่เขายังมีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับสโมสรแห่งนี้ ผลงานของเขากับทีมเยาวชนแสดงให้เห็นถึงความสามารถ และการที่เราดึงเขาขึ้นมาร่วมงานกับทีมชุดใหญ่ จะช่วยเชื่อมต่อระหว่างอะคาเดมี่กับทีมชุดใหญ่ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ใช่แค่ความสามารถด้านฟุตบอลแต่บุคลิกของเขา ความเป็นคนมองบวกและเต็มไปด้วยพลังงาน เป็นสิ่งที่เราเห็นชัดตลอดช่วงพรีซีซั่นที่ผ่านมา และเรารอคอยที่จะได้เห็นบทบาทของเขาต่อจากนี้ครับ การเสริมทีมงานโค้ชชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องของแมนซิตี้ในซัมเมอร์นี้ สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสโมสรที่จะรักษามาตรฐานความสำเร็จ และเดินหน้าป้องกันแชมป์ในฤดูกาลถัดไปอย่างไม่ลดละนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 17 กรกฎาคมในรอบเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ